คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมากันแล้วครับเลขรัฐบาลอาจารย์เต้ยงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็มาอีกสำนักครับท่านผู้ชมครับมาตัวคร่าล้าน%ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่ เอฟ ซี ถามหากันเยอะครับวันนี้แอดก็ได้ข้อมูลมารีบนำมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับมากันแล้วครับอาจารย์เต้ยเลขเด็ดรัฐบาลวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่สายด่วนเลยนะครับให้ชุดสองตัวสามแปด แปดเก้า แปดห้า เก้าสี่มาครับบนล่างกันได้เลยนะครับหมัดเดียวครับเป็นชุดเน้นนะครับชุดสองตัวที่เก้าสองครับ สามตัวตัดครับตัดให้มาชุดเดียวนะครับเจ็ดห้าสามครับหกประตูกันได้เลยนะครับชุดสามตัวครับขอบคุณอาจารย์เต้ยครับสำนักต่อมาครับ เอฟ ซี ถามหากันเยอะมากครับท่านผู้ชมครับมากันแล้วครับ มาตัวคร่าล้าน%หนึ่งทับสามทับหกสี่ให้เลขวิ่งเจ็ดและหกมาครับหกกับเจ็ดมาตัวหนึ่งนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็บอกว่าชอบชอบส่วนตัวเป็นชุดสามตัวนะครับหกเจ็ดสี่ สามหกเจ็ด เก้าสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ